สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม torry สไนเปอร์นะฮะและในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการอัปเดตของเขาที่สุดแสนจะวิเศษมากๆเลยก็คือ April Fool Day นะครับทุกคน ซึ่งเขามีแจกตัว Exclusive ฟรีนะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายที่เจ๋งมากๆ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะฮะ ก่อนที่จะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะ เอาละฮะทุกคนครับ เราก็เข้ากันมาแล้วนะครับ นี่ครับหน้าตาอัปเดตของเขา April Fool นะครับ Infinite Pet Equip แล้วก็ Free Exclusive Pet นั่นเองเนาะ นี่ครับทุกคนและนี่ก็คือ ID ผมอีก ID หนึ่งซึ่งผมทำไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น Hippo นะครับ Hippomelon นะ อย่างเท่นะครับทุกคนนี่โอเคมาดูกันว่าเขามีอัพอะไรกันมาบ้างใช่ไหมซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยนะสำหรับสุลต่านนะไม่ใช่สำหรับเรานะครับ มันคือ Infinite Pet Equip นะครับทุกคนก็คือใส่ตัวละครเนี่ยได้ไม่อั้นเลยนะโหใส่ได้ยันเซิร์ฟแหลกอะครับถ้าเรากระเป๋าเรามีตัวเท่าไหร่เนี่ยใส่ไปเลยครับเป็นร้อยๆตัวเลยผมไปดูคลิปเมืองนอกมานะครับมันเยอะมากๆก็เจ๋งมากเลยนะครับทุกคนก็ขายเป็นช่วงเวลาจำกัดนะครับทุกคนเหมาะสำหรับคนมีเงินเท่านั้นนะครับเอาฮะทุกคนครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าวิธีจะได้เจ้าตัวนี้ทำยังไงนะครับมันจะต้องมีเอลนะครับทุกคนก่อนอื่นผมก็จะมาที่ธนาคารนะครับมาเบิกเอลก่อนผมมีสะสมไว้บ้างผมก็จะต้องถอนมาสัก6ตัวนะครับมาเลยถอนเอลก่อนนะครับอ่าฮะถอนมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ก่อนอื่นจริงๆแล้วต้องมาพิมพ์นี่ก่อนนะครับ April Fool นะครับพิมพ์ลงไปในแชทเลยนะครับอันนี้คือภารกิจที่1นะนี่ครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะทุกคนนะ1ต่อ3 complete แล้วนะครับแล้วก็ต่อไปต้องใจกว้างนะครับก็คือเทรดสัตว์เลี้ยงให้ไปสักคนหนึ่งก็ได้นะครับทุกคนซึ่งผมก็จะเทรดให้ตัวเองนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวที่ไม่ใช่เอลเทรดดูนะว่าได้หรือเปล่านะครับก็จะใช้เป็นตัวพวกนี้ละกัน3ตัวนะอ่ะลองดูนะว่าได้หรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้นะ ลองดูนะ ใจกว้างนะ กว้างพอไหม โหลดนะครับปึ๊บอ่ะนี่ใครนี่ไงครับทุกคนได้นะครับผมเหมือนว่าใช้ตัวอะไรก็ได้นะแล้วก็ต่อไปนะครับก็เราก็จะได้แล้วนะทุกคน Sacrifice เอลนะครับอันนี้แหละที่จะต้องใช้เอลจริงๆนะทุกคนนะเราจะต้องเอาเอลนะครับ3ตัวมาผสมนะครับเราก็จะได้แล้วฮู้ฮู้ มา ผสมเลยครับฟิลเพชรนะครับเอล3ตัวเนาะ3 2 1ไป let's go นี่ครับมาแล้วโอ้โห ง่ายดายนะทุกคนถ้ามีเอลนะ ถ้ามีเอลนะผมว่าเดี๋ยวเอลราคาขึ้นแน่นอนนะครับเอาละฮะมาดูกันครับนี่จ้าทุกคนตอนนี้มีพันกว่าตัวเองนะตอนที่ผมทำ ID ผมเนี่ยมีแค่100กว่าตัวเองนะครับตอนนี้มีพันกว่าตัวแล้ว 1,162 ตัวเดี๋ยวคิดว่าก็น่าจะมีปั๊มกันมาเรื่อยๆนะทุกคนนะนี่ตาดาน โอ้โหฟินสุดๆนะครับเท่านี้เราก็มี2ตัวแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมไปเทรดให้ ID หลักก่อนนะเอาล่ะทุกคนครับผมจะมาปั๊มอีกตัวหนึ่งนะผมจะได้มี3ตัวตอนนี้ผมมี2ตัวแล้วเนาะก็ step เดิมเลยนะครับก่อนอื่นก็พิมพ์ April Fool Day ลงไปนะครับผม April Fool เท่านี้นะครับ เรียบร้อยได้เพชรด้วยเหรอจากนั้นผมก็จะต้องใจกว้างนะครับนี่ผมให้3ตัวนี้เขานะครับนี่คือการใจกว้างของเรานะครับ เอาไปเลยจ้าฟรีๆจ้า เฮ้ย Silver Dragon เลยเหรอ เอาไปเถอะนะครับ เพื่ออะไรนะ Hippomelon นี่ โอเค สิ่งสุดท้ายนะครับ สิ่งสุดท้ายก็ต้องไปที่บีดอาฮามาครับ มาฟิลเพชรกันครับผมเอาฮะทุกคนครับ ใส่เข้าไปเลยครับเปิบดีนะเราเก็บไอ้ Festive Elf เนี่ย มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะทุกคน โอเคได้มาแล้วครับ ตัวที่ 3 ของเรา ผมเข้าไปฝากธนาคารนะ และเดี๋ยวให้ตัวหลักเอามาเดินโชว์เท่ๆ 3 ตัวทุกคน เกมนี้มันคือเกมอวดสัตว์เลี้ยงนะทุกคนนะ นี่ครับผมก็ฝากเข้าไปเลยครับ ตอนนี้มี 1,600 ตัวนะทุกคน มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เพราะว่ามันปั๊มได้อะเนาะ ถ้าใครมีFestive Elf เยอะๆนั่นเอง เอาละครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้า ID หลักนะครับ เอาละฮะ สวัสดีครับทุกคน มากันแล้ว ไปดูกันเลยฮะตาดานเป็นไงกันบ้างครับทุกคน 59B 57B 49B นะครับ นี่ 3 ตัวเลย โอ้โห ฟินสุดๆ ที่5 <laughs> เอาไปอวดคนใน Trading Plaza ได้แล้วนะครับทุกคน หรือจะเอามาอวดตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เลย เออ เกมแห่งการอวดสัตว์เลี้ยง มันช่างดีจริงๆนะ เออ แต่ผมยังติดใจกับไอ้นี่อยู่เลยนะ Infinite Pet Equip นะครับโหดเกินนะครับ ทุกคนนะ ผมมาเดินใน Trading Plaza แล้วคนนี้เขาต้องการ swap นะ จัดให้นะ เออ จับพลัดจับผลูมาดูกันว่าผมจะได้อะไรนะครับ จากเจ้าตัวที่ปั๊มได้นะฮะ เอาละครับทุกคนครับเขาเรียกผมว่าบอส torry เลยนะ แต่เขาปิด trade อยู่เขาเปิด trade แล้วครับ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรจากเจ้าตัวที่มันปั๊มได้นะ เฮ้ย Natural Dragon เหรอ เอานะครับทุกคน โอ้โหดีลไม่รู้ว่าเขาจะเอาหรือเปล่านะ ไม่รู้เขาจะให้กี่ตัวนะครับ ผมต้องการแค่ตัวเดียวก็พอใจแล้วอะเพราะว่ามันปั๊มได้ไงทุกคน ผมมีเอลหลายตัวไงนะครับ ตัวเดียวผมก็ดีใจแล้วนะ มาเหอะดีลผมดีลนะครับ เพราะผมมีเอลเยอะนะฮะทุกคน เออ ได้ตัวนี้ โอ้ยทุกคนโคตรฟิน เฮ้ย thank you so much โอ้โหโอ้สุดๆ ตัวนี้มีกี่ตัว เฮ้ย มันไม่บอกจำนวนด้วยนะทำไมไม่บอกว่างงเหมือนกันแฮะ อย่างเจ้าตัวนี้มันบอกใช่ไหมทุกคน ตัวอื่นๆผมมันก็บอกนะครับ exit นะครับยาฮูฟินสุดๆครับทุกคนครับ เหมือนจะมีเหยื่อมาอีกคนนะครับแซดบอยครับแซดบอยอยากโดนหรือเปล่า อยากได้ pony อ่ะขอ pony ได้ไหม ลอง trade ไปดูนะ ลอง trade แซดบอยไปดูนะ เอาละครับ เขาจะให้อะไรเราครับ มาดูกันนะทุกคน ก่อนจะจากกันในคลิปนี้ สักนิดนึง มาดูมาดูมาดู เฮ้ยทุกคนครับ เขาจะให้ไอศกรีมโคนผม ตกลง ตกลงเลยนะครับ เขาโอเคป่ะ เฮ้ย ถามจริง ได้ไอศกรีมโคนแบบฟรีๆ OMG โอ้ยมันฟินสุดๆเลยทุกคน thank you TS อะไรวะ ต้องพิมพ์ยังไงวะเนี่ย ทุกคนนะ โอ้โห ฟินสุดๆ ดูดิ 3 ตัวแล้วว่า โอ้โห TSYM เออ thank you so much นะครับ เฮ้ย TYSM ดิ เออ เบอร์แล้วทุกคน ดึกแล้วด้วยตอนนี้ เอาละทุกคนครับ ผมก็แลก 2 ตัวพอนะ เก็บไว้ดูต่างหน้าตัวหนึ่งเนาะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเจ้ากิจกรรมอันนี้เนี่ย มันจะหมดตอนไหน ตอนนี้ผมก็ต้องรีบไปปั๊ม ID แล้วก็เอามาทำหลายๆตัวนะนั่นเองนะครับ ตื่นเต้นเกินทุกคนลิ้นพันเลยขออภัยด้วยนะ เฮ้ย ทุกคนครับ ผมเขียนไว้ว่า swap hippo pony ฮาคุบอกโอเค ลองเทไปดูนะ ต้องรอ 13 วิครับทุกคน เพราะผมเพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟนี้ โอเคฮาคุเทรดมาแล้วครับ เอาไปเลยจ้ะ เอา Hippomelon ไปเลย เอา pony มาอยากได้สุดๆนะครับ โอเค รับไปเลย รับไปเลยอยากได้ pony นี่คือตัวที่ผมต้องการมากชอบมากตัวนี้ pony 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 แลกกับฮิปโป เย้ยาฮูเรียบร้อย ทุกคนฮะ หมดแล้วครับฮิปโปผมเดี๋ยวผมต้องไปปั๊มนะทีแรกกะจะเก็บไว้ตัวหนึ่งนะ เออ ไปไปมาๆอยากลองเทรดกับ pony ดูนะครับ ได้มาด้วยสมใจหวังนะครับ เอาละทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและก็จะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน